Holy moly, moly, moly.
สนุกใหญ่เลยนะคะโลมา หลังจากการทำกิจกรรมการทดลองสีสันแห่งชีวิต สนุกไหมคะโลมา
สนุกมากค่ะคุณครู
สนุกใช่ไหมคะ สนุกจน ไม่ลืมหรอกใช่ไหมคะว่าสถานการณ์ตอนเริ่มแรกที่เราเรียนกันมาเนี่ย ปัญหาของสถานการณ์เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวครูจะขึ้นสถานการณ์ให้เราอีกครั้งนะคะ เพื่อใช้ในการทบทวนนิดนึงค่ะ เป็นไงคะโลมา สรุปแล้วปัญหาของสถานการณ์เนี่ยคืออะไรคะ
อ๋อ จากประเด็นปัญหาข้างต้น ไข่เค็มทำอย่างไร และไข่เค็มเค็มได้อย่างไรค่ะคุณครู
แล้วเราต้องใช้ความรู้ใดในการแก้ปัญหานี้ล่ะคะโลมา
อืม โลมาคิดว่าการแพร่และการออสโมซิสนั่นเองค่ะคุณครู
นักเรียนและโลมาเก่งมากค่ะ เรียนแล้วไม่ลืมครูปลื้มใจจริงๆ เข้าสู่ตอนที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนที่สี่ จุดประกายอาชีพ ปัญหา ไข่เค็ม เค็มได้อย่างไร แล้วนักเรียนจะนำการแพร่และการออสโมซิสมาใช้ในการแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ เดี๋ยวโลมากับนักเรียนตอบได้เลยนะคะ
โลมาว่าการทำไข่เค็ม สารละลายน้ำเกลือมีความเข้มข้นสูงกว่าสารละลายภายในไข่ เกลือเกิดการแพร่เข้าสู่เซลล์ไข่ ส่วนน้ำภายในเซลล์ของไข่เกิดจากการออสโมซิสออกจากเซลล์ไข่มาสู่ภายนอกนั่นเองค่ะคุณครู
เก่งมากค่ะโลมา นักเรียนก็เก่งมากๆเลยนะคะ จากการเรียนรู้ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งโลมาและก็นักเรียนเนี่ยมีความรู้ที่อัดแน่นมากพอแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนและก็โลมาเนี่ยไปทำสิ่งที่ท้าทายมากกว่านั้นก็คือ จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มไปออกแบบวิธีการทำไข่เค็มทำยังไงให้อร่อย และออกแบบแพคเกจจิ้งในการทำผลิตภัณฑ์ไข่เค็มนี้ให้สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมไปทำในตอนที่สี่ จุดประกายอาชีพ กรอกข้อมูลทุกส่วนให้ครบถ้วน เดี๋ยวครูจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ นักเรียนสามารถปรับข้อมูลต่างๆไว้เป็นของตนเองได้ แล้วก็ สามารถสต็อปวิดีโอนี้แล้วไปทำในส่วนของตัวเองได้นะคะ หลังจากนั้นถ่ายรูป และอัดคลิปนำเสนอ ส่งงานที่ Google Classroom ด้วยนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วสามารถเปิดต่อวิดีโอเพื่อทำการเรียนรู้ต่อได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะโลมา ออกแบบได้หรือยังคะ
โลมาคิดออกแล้วค่ะคุณครู
ว้าว ต้องน่าสนใจมากๆแน่เลยค่ะ ขั้นต่อไปท้าทายกว่านี้อีกนะคะ จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยไปลงมือปฏิบัติการทำผลิตภัณฑ์ไข่เค็มที่ตัวเองออกแบบ พร้อมแพ็กเกจจิ้ง โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกแบบตารางบันทึกผลในช่องนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำและบันทึกผลเสร็จแล้ว อย่าลืมทำการสรุปผลการทดลอง และกรอกปัญหาที่พบ แล้วถ้าเราจะมีการทำครั้งถัดไป นักเรียนจะมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง อย่าลืมกรอกเข้าไปด้วยนะคะ ระหว่างนี้นักเรียนก็สามารถสต็อปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูต่อหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะโลมา หลังจากลองทำผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองลองออกแบบดูเนี่ย สนุกไหมคะ
โลมาสนุกมากเลยค่ะคุณครู
แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างคะโลมา
ไข่เค็มเค็มมากเลยค่ะคุณครู ตอนโลมาทำคงใส่เกลือเยอะไปค่ะคุณครู
ถ้าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยสนใจจะทำแบบโลมาเนี่ย โลมาจะมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะ
ถ้าเพื่อนจะไปทำตามสูตรของโลมา โลมาขอแนะนำให้ใช้เกลือให้น้อยลงค่ะ รสชาติน่าจะดีกว่านี้
เก่งมากค่ะโลมา นักเรียนทุกคนก็เก่งไม่แพ้โลมาเลยนะคะ จากนี้ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอไข่เค็มและแพคเกจจิ้งของกลุ่มตนเอง โดยอัดคลิปวิดีโอการนำเสนอและทำรายงาน การทำไข่เค็มดังกล่าวเนี่ยส่งในช่อง Google Classroom ที่ครูเคยโพสต์ให้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ระหว่างนี้นักเรียนสามารถกด stop วิดีโอเพื่อทำชิ้นงานที่ครูสั่งไปเมื่อกี้นี้ แล้วค่อยเปิดคลิปอีกครั้ง เมื่อทำเสร็จค่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำไข่เค็มที่นักเรียนผลิตได้เนี่ยไปให้คนในบ้านลองชิมดูอย่างน้อย ห้า คนนะคะ และบันทึกความพึงพอใจตามแบบฟอร์มนี้ หรือถ้านักเรียนทำหายก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้คนในบ้านสามารถทำแบบฟอร์มได้สะดวกขึ้นค่ะ นักเรียนสามารถ stop วิดีโอเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองได้ทำแบบสอบถามหรือแบบความพึงพอใจก่อนได้นะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งทาง Google Classroom ที่ครูโพสต์ให้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะโลมา ให้คุณแม่ลองชิมไข่เค็มของโลมาแล้วเนี่ย คุณแม่ชอบหรือเปล่าคะ
แม่โลมาชอบไข่เค็มที่โลมาทำมากเลยค่ะ แม่บอกว่าไข่เค็มที่โลมาทำอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้โห เกินคาดเลยนะเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะคะ เราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยนะคะโลมา ครูขอถามอีกรอบนึง จากกิจกรรมเนี่ย เราเนี่ยจะต้องใช้ความรู้อะไรบ้าง แก้ไขปัญหาสถานการณ์บ้างคะ
โลมาว่าจะต้องใช้ความรู้การแพร่ การออสโมซิส ข้อมูลเกี่ยวกับไข่เค็ม และวิธีการทำไข่เค็มนั่นเองค่ะคุณครู
แล้วโลมาคิดว่าจากการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย โลมาสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้หรือไม่อย่างไรคะ
โลมาคิดว่าได้ค่ะคุณครู การที่เรานำความรู้เรื่องการแพร่และการออสโมซิสมาใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ไข่เค็ม การทำไข่เค็ม สารละลายในน้ำเกลือมีความเข้มข้นสูงกว่าสารละลายภายในไข่ เกลือเกิดการแพร่เข้าสู่เซลล์ไข่ ส่วนน้ำภายในเซลล์ไข่เกิดการออสโมซิสออกจากเซลล์ไข่มาสู่ภายนอกนั่นเองค่ะคุณครู
เก่งมากค่ะโลมา ดังนั้นแล้วเนี่ยในการทำไข่เค็มของเราเนี่ยสามารถนำความรู้การแพร่และการออสโมซิสมาใช้ได้นั่นเองนะคะ มาใช้ยังไง การแพร่ เราจะเจอได้จากความเข้มข้นของเกลือค่ะ มีความเข้มข้นมากกว่าตัวไข่ ตัวความเข้มข้นนี้เนี่ยจะมีการแพร่เข้าสู่ไข่ทำให้ไข่เนี่ยมีความเค็มขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในการออสโมซิส ออสโมซิสเกิดขึ้นได้ยังไง ในตัวไข่เนี่ยจะมีน้ำมากกว่าด้านนอก พูดถึงน้ำเนี่ยหมายถึงว่ามันมีความเจือจางของน้ำมากกว่าด้านนอกนั่นเองนะคะ ตัวไข่เนี่ยก็เลยมีการออสโมซิสน้ำส่วนนี้มา จึงทำให้ไข่เนี่ยเค็มขึ้นนั่นเอง ต่อไปครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ทำรูปแบบการนำเสนอใส่โปสเตอร์เพื่อเผยแพร่แก่ชุมชนนะคะ อ่ะ ประเด็นของหัวข้อในการทำโปสเตอร์ครูจะขึ้นให้ดังนี้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนอย่าลืมนำตัวอย่างโปสเตอร์ที่ทำเสร็จแล้วไปโพสต์ใน Google Classroom ที่ครูโพสต์ให้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนปรับแก้เสร็จ และอย่าลืมเอาไปโพสต์ใน Facebook เพื่อเผยแพร่ให้แก่ชุมชนและคนอื่นๆรู้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะโลมา เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย โอ้โห แต่ละคนเนี่ยก็ได้ความรู้ไปอัดแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับการเรียนรู้นี้สามารถสรุปได้ว่า จากประเด็นปัญหาข้างต้นคือ หมู่บ้านมีการเลี้ยงฟาร์มไข่เป็ด และเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ไข่เป็ดในหมู่บ้านไม่สามารถจัดจำหน่ายตามท้องตลาดตามปกติเหมือนเมื่อก่อนได้ จึงได้มีความสนใจที่จะทำไข่เป็ด เป็นไข่เค็มเพื่อใช้ในการเก็บรักษาอาหารได้นานยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถจัดส่งผลิตภัณฑ์ทางไปรษณีย์ได้สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับในการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ การที่จะทำไข่เค็มได้นั้น ต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับไข่เป็ด วิธีการทำไข่เป็ด และกระบวนการเกิดความเค็มในไข่เป็ด โดยกระบวนการแพร่และการออสโมซิสเสียก่อน กล่าวคือการทำไข่เค็มเกิดจากสารละลายน้ำเกลือมีความเข้มข้นสูงกว่าสารละลายภายในไข่ เกลือเกิดการแพร่เข้าสู่เซลล์ไข่ ส่วนน้ำภายในไข่ เกิดการออสโมซิสออกจากเซลล์ไข่สู่ภายนอกนั่นเอง อีกทั้งการเพิ่มมูลค่าโดยการทำแพคเกจจิ้งเป็นส่วนสำคัญในการดึงดูดลูกค้าให้เกิดความสนใจมากขึ้น แล้วก็อยากซื้อมากขึ้นนั่นเอง
ทางครูยูนาและน้องโลมาก็ต้องขอบอกลากันไปก่อนหากผิดพลาดประการใดทั้งครูยูนาและน้องโลมาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีค่ะ